โอเค ตัวซี่วิชาสองดาบปึ๊ก โอ้ว้าว
And he don't want nobody else sitting it like that. Before I die, I'm tryna fuck you, baby. Hopefully we don't have no babies. I don't even wanna go back home. Hopefully you don't leave my home.
ฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมนายกิต TH อยู่กันในเกม Roblox กันใน map GrandPieceOnline นะครับทุกคนครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิววิชา 2 ดาบที่ทุกคนเนี่ยเรียกร้องกันมาเยอะมากๆนะครับผมทุกคนโอเคมาดูกันเลย วิชา 2 ดาบในอนิเมะผมไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนใช้ แต่เราจะมารีวิว skill แล้วก็ไปพูดถึง 2 ดาบกันเลย โอเค เวลาเดินธรรมดาก็ประมาณนี้ เวลาวิ่งก็อย่างนี้โอ้โหเท่มาก เวลาบล็อก ประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาตเดินทางไปเกาะอาราบาสตาก่อนนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมครับลิงก์ดิสอยู่ใต้ description นี้นะครับผมสามารถเข้ามาสร้างสังคมพูดคุยซื้อขายกันได้นะครับ โอเค let's go ซึ่งวิชา 2 ดาบเนี่ยก็สามารถไปเรียนได้เลยนะครับผมเราไปหาข้อมูลดูครับ แล้วก็ก่อนที่จะไปเรียนวิชา 2 ดาบคุณต้องมีวิชา 1 ดาบด้วย ไม่ใช่ว่าเดินดุ่มๆเข้าไปเรียนนี้ไม่ได้นะครับผมต้องมีพื้นฐาน 1 ดาบก่อนนะครับ โอเค โอเค มาถึงเกาะเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนครับมาเลย วิชา 2 ดาบนะครับผมโอ้โหชุดเท่มาก เดี๋ยวขออนุญาต save ที่เกาะนี้นะ โอเค ไปครับ ไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไง โอเค เวลาตีธรรมดานะครับผม 1 2 3 4 5 ลองตีขึ้น 4 5 แบบนี้ นั่นเองครับผมประมาณนี้เลย ซึ่ง stat ผมอัพเนี่ยก็ Sword Mastery 590 ไม่ใช่ผมอัพสิเขาอัพนะครับผมนี่ไม่ใช่รหัสผมนะ เป็นรหัสที่ยืมมาครับผมทุกคนครับก็ขอบคุณมากนะครับผมแล้วก็หากใครเนี่ยที่เห็นว่า เอ้ย เห็นช่องผมไม่มีรีวิวผลนี้ไม่มีรีวิว skill นี้ก็ donate มาให้ยืมรหัสได้นะครับผมทุกคนครับจะดีมากเลยนะประหยัดงบผมเยอะเลย โอเคมา เมื่อกี้ดูการตีธรรมดาไปแล้วนะครับผมดูที่ skill แรกเลยครับ skill แรกจะเป็นปล่อยคลื่นดาบไปด้านหน้าครับทุกคนครับประมาณนี้ดูนะ ประมาณนี้ค่อนข้างไกลนะครับผมตัว skill สร้าง damage AOE ครับหรือว่า damage หมู่นั่นเองครับทุกคนโอเค แล้วก็ cooldown เร็วมากครับ นี่แป๊บเดียว cooldown เสร็จแล้วนะเดี๋ยวดู เรียบร้อยครับ นี่คือ cooldown เสร็จแล้วนี่เสร็จแล้ว โอเคค่อนข้างไกลนะ ประมาณนี้เลยสามารถใช้ได้360องศาครับทุกคน โอเคมา ลองใช้กับ skill กับไอตัวนี้ดู อี นี่50เป็นไง50บล็อกเอาไม่บล็อกให้ด้วย ประมาณนี้ทุกคนครับโอเค นะครับผมต่อไปเลยคือตัว R ครับตัว R เป็นอะไรดูสิ อ๋อเป็นการปั่นคลื่นแบบนี้ ครับผมสามารถ เลือกทิศทางได้ว่าจะไปทางไหนครับทุกคนแต่ว่าคลื่นเนี่ยมัน คือเอาง่ายคือเขาปั่นเนี่ยเขาปั่นไม่ได้นานมาก ซึ่งผมไม่แนะนำให้ใช้แบบนั้นนะผมแนะนำให้ใช้แบบนี้ดู combo คร่าวๆประมาณนี้ครับทุกคนเดี๋ยวดูใหม่นะ เฮ้ยผมกดผิดคือที่ผมจะพูดถึงนี่ก็คือเวลาเราแบบงัดขึ้นใช่ไหมเราก็กดตัว R เลยอ่ะประมาณนี้นะครับผมทุกคนครับ มันจะเป็นการแบบว่าหมุนผู้ต่อสู้นะครับผมซึ่งจะทำ damage ต่อเนื่องครับทุกคนโอเคเดี๋ยวหามอนก่อนอยู่ไหนวะทำไมมอนแถวนี้มันไม่ค่อยแจ้งทหารเลยฮะนะครับผมไม่เห็นว่ามีเรียกทหารเลยนะโอเคดูกันครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขา combo ไงอ่ะผมไม่เคยเล่นดาบแต่คือผม PVP บ่อยแล้วคือผมเจออะไรแบบนั้นอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าเขา combo ยังไงนะเอาว่าไปปรับใช้กันเองแล้วกันนะผมตีแล้วงัดขึ้นแล้วก็ตัว R กาอากาศนะเราไปหา combo กันดู โอเคมาตัว E ครับทุกคน โอเคผมไม่ขอสาธิตแล้วกันนะผมทำไม่เป็นนะครับผมเราไปหาดูครับมันมี combo อยู่นะครับผมสำหรับตัว R ต่อไปเลยครับผมคือตัว Z ครับตัว Z นี่คืออะไรเอ่ยดูซิอู้เป็นการบล็อกผู้ต่อสู้นะครับผมซึ่งมันใช้ยากนิดนึงอารมณ์เหมือนผลกูราครับผมรีวิวไปแล้วดูได้ก็คือจะเป็นการ combat ผู้ต่อสู้นั่นเองครับแต่ไม่ใช่ combat แบบว่านะก็คือจะเป็น skill งัดเหมือนเดิมแหละ skill งัดแล้วก็ตัว R ดูนะ What the fuck โอเคเดี๋ยวดูตัว Z กันใหม่ค่อนข้างใช้ยากนิดหน่อยนะครับผมไม่นิดหน่อยอะไรยากอยู่ <laughs> โอเคมาตัวหมัดมาดิไอตัวหมัดอยู่ไหน ชึบ อุ้ย ไม่ได้ มาแล้วครับ ตัว Z นี่งัดขึ้น มี damage ด้วยโอ้โหมี damage ด้วยนะครับทุกคนเมื่อกี้ 4-2 นะเป็นการงัดขึ้นครับผมซึ่งสามารถ combo กับ skill ตัว R ได้แต่ขอไม่โชว์แล้วกันครับไม่ใช่ว่าโหดเกินไปนะคือกระจอกเกินไปใช้ไม่เป็นนะครับผมโอเคตัว Z โอ้โหใช้ไม่ติดด้วย ตัว R ที่ปั่นR ต้องกดค้างนะR ต้องกดค้างนะเนี่ยโอเคโอเคพอ get ละ นะครับเล่นไม่เป็นโทษทีโทษทีนะครับผมมารีวิว skill ให้เฉยครับแต่ว่ายังไม่บอก combo แล้วกันเนาะเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่เอาว่าจะบอกคร่าวๆแล้วกันสำหรับ combo ก็ตัว Z งัดขึ้นนะครับผมแล้วก็ตัว R ไถไม่ก็แบบงัดขึ้นแล้วก็ R กาอากาศนะครับผมแต่มันไม่ใช่แบบนี้แน่นอน <laughs> โทษทีผมแม่งเล่นสองดาบไม่เป็นว่ะ ต่อไปคือ skill ตัว X นะครับผมมาดูกันว่าเขาคืออะไรนะ X เฮ้ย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 อู้ อะไรวะเนี่ย ทวิง เชดเค น่าจะเป็น damage AOE เลยด้วยซ้ำสำหรับ skill นี้โอเคมา ก่อนอื่นเลยแล้วก็เรียกทหารกันก่อนโอเคมาวิชาสองดาบ งัด ขึ้นโอ้โหเท่นะ โอ้โหแต่ไม่ตายไป ปั่นก่อนปั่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 น ปั่นอ้อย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 มาดูที่ตัว C ครับคืออะไรเอ่ยตัว C เป็นการง้างแบบนี้เหรอแล้วก็ปึ้ง โอ้ อ๋อรู้แล้วครับ พอนึกภาพออกเป็น skill AOE นะครับผมสร้างความเสียหายวงกว้างครับโอเคมาเดี๋ยวลองใช้กันดูครับเฮ้ยไอประชาชนนี่มันดูแลวิ่งเร็วกว่าทหารวะเป็นใครเนี่ยเฮ้ย วิ่งเร็วไป ใครเนี่ยฮัลโหลเดี๋ยวก่อนมันวิ่งเร็วจัง โอเคตัวซี่วิชาสองดาบปึ๊ก โอ้ว้าวนะครับผมค่อนข้างเท่นะครับเท่ชิบหายนะครับผมจริงๆสองดาบเป็น skill ที่แรงนะแต่คือเหมือนเขาอัพ stat ไม่ค่อยแบบเน้นดาบเวอร์ขนาดนั้นคือเขาก็เน้นถึกด้วยเพราะว่าเขาก็น่าจะแบบว่าใช้แบบเล่นธรรมดาเช่นลงดันตีมอนอะไรอย่างงี้มากกว่านะครับผมทุกคนครับแต่จริงๆผมไปดูฝรั่งมาคือ2ดาบโหดนะครับผมโอเคกูตายให้มึงก็ได้อะกูตายให้เลยอะรีบรีบฆ่ากูซะกูจะได้พูดถึงของดาบสักที โอเคนะครับผมมาพูดถึง2ดาบกันเลยครับขอพูดถึงผลเสียก่อนนะครับผมข้อเสียไม่ใช่ผลเสียสิ ข้อเสียของ2ดาบคือเขาไม่สามารถเก็บโปะหรือว่าโซได้นะครับผมก็คือวิชาดาบคือวิชาดาบเรียนไปแล้วไม่สามารถเรียนวิชา6รูปแบบหรือว่าวิชาขาวดำได้เรียนได้แค่วิชาดาบก็คือวิชาเดียวนะครับผมแล้วก็ข้อ2เลยคือเขาตีบอสโอเคนั่นแล้วแต่คนจะใช้แต่คือถ้าฝืนๆหน่อยก็ตีบอสได้ตี เจ้าทะเลอะไรอย่างเงี้ยตีได้นะครับผมทุกคนครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าส่วนใหญ่ สาเหตุที่คนเล่นดาบเพราะว่าอะไรเพราะว่า PVP ดีครับ2ดาบเป็น วิชาที่ PVP ดีมากนะครับผมเพราะว่าถ้าคุณไป PVP เนี่ยมันเก็บโปะได้ไม่กี่รอบหรอกครับเพราะฉะนั้นเก็บโปะมันก็ไม่ค่อยส่งผลต่อเกมอะไรสักเท่าไหร่2ดาบเลยเป็นหนึ่งตัวเลือกที่ PVP ดีมากนะครับผมสำหรับวิชา2ดาบประมาณนี้ครับและเขา combo โหดมากถ้าเล่นเป็นจริงๆนะอันนี้คือคุณมาดูแบบ แบบอารมณ์เหมือนผมคือลูฟี่แล้วผมจับดาบต่อยอะประมาณนั้นนะอันนั้นคือผมเลยนะครับผมคือผมเล่นดาบไม่เป็นนะครับผมใครที่เล่นดาบและเล่นเป็นเนี่ยเล่นเก่งเนี่ยผมบอกเลยว่า PVP เนี่ยโหดมากนะครับผมลองไปใช้ลองไปเล่นกันดูถ้าไม่ถูกใจอย่างไรก็ไปเปลี่ยนได้นะครับทุกคนครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ